ไปติดตามกันต่อเรื่องราวของการพัฒนาด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของดีป้าจับมือ VISTEC นะคะ เปิดตัว VISAI เตรียมพร้อมเป็นผู้นำเทคโนโลยีก่อนก้าวสู่ตลาดสากลค่ะ
ปัจจุบัน ทั่วโลกให้ความสำคัญต่อการเดินหน้าการพัฒนาธุรกิจ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยยังขาดเทคโนโลยีขั้นสูง ที่เกิดจากการพัฒนาโดยฝีมือคนไทย ซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า และสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์จึงได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาธุรกิจ และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ กับบริษัท VISAI เอ ไอ เปิดตัว VISAI แพลตฟอร์ม เอ ไอ Enable เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยี เอ ไอ ก่อนก้าวสู่ตลาดสากล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า กล่าวว่า การเปิดตัว VISAI มีวัตถุประสงค์ที่จะเป็นบริการดิจิทัลโซลูชันด้านการเชื่อมโยง เอ ไอ เอ ไอ Enable ในรูปแบบแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในภาคธุรกิจและชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ที่ล้ำสมัย พร้อมให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจให้กับพันธมิตร ด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สรณะ นุชอนงค์ ซี อี โอ บริษัท VISAI เอ ไอ จำกัดกล่าวว่า VISAI ตั้งใจที่จะพัฒนาและนำเสนอ เอ ไอ Enable Solution ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ตามแนวคิด เอ ไอ for everyone และสามารถใช้โมเดลที่ VISAI พัฒนาไว้สำหรับการใช้งาน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนด้านเวลาและบุคลากร และทำให้การเข้าถึง เอ ไอ เกิดขึ้นในวงกว้าง สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาธุรกิจ และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในครั้งนี้ ได้มีนายไพรินทร์ชูโชติถาวร นายกสภาสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC ดอกเตอร์ภาสกรประถมบุตร รองผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าและศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จำรัสลิ้มตระกูล อธิการบดี VISTEC ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม ที่ผ่านมาดีป้าได้ร่วมมือกับ VISTEC จัดตั้งสถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย โดยมีเป้าหมายหลักในการเป็นศูนย์กลางการให้บริการที่ครบวงจร สำหรับการศึกษา ทดลอง วิจัย และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนากำลังคนดิจิทัล ควบคู่กับการพัฒนาและวิจัยชุดข้อมูล เพื่อรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการนวัตกรรมดิจิทัล สำหรับสถาบันวิทยาสิริเมธี หรือ VISTEC มหาวิทยาลัยวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรนานาชาติในระดับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต จัดตั้งโดยกลุ่มปตท.ที่มุ่งเน้นการสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ โดยมีรูปแบบการเรียนการสอนที่บูรณาการวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์เข้าด้วยกัน เพื่อให้นิสิตสามารถทำงานวิจัยเชิงลึก สร้างองค์ความรู้ใหม่ที่เป็นงานวิจัยชั้นแนวหน้าในระดับสากลแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าถึงบริบทความต้องการทางภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย
ต้องยอมรับนะคะว่าการนำในเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาหรือว่าแม้แต่แพลตฟอร์ม
ค่ะ
เอ ไอ เข้ามาในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจก่อนก้าวเข้าสู่ตลาดสากลได้ด้วยค่ะ